ค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิพามา ชมสวนสุขสบายของเฮาเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือคลองเนาะค่ะเนาะ คลองน้ำ อยู่ ข้างๆสวนเฮาค่ะ น้ำเต็มฝั่งเลยค่ะมื้อนี้หัน อันนี้ก็เตาย่าง <laughs> ย่างย่างปลาเวลาหมู่มา เยี่ยมมาเที่ยวนำมาชมสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ กะสิพามาเบิง แปลงแรกเนาะค่ะเนาะแปลงที่แรก แปลงที่แรกเลยแปลงที่หนึ่ง อันนี้ก็ต้น ดินไม้เพิ่นก็เป็นหน่วยแล้วนะคะเนาะ เป็นหน่วยแล้วติดหน่วยแล้วหน่วยหนึ่ง ปีที่สามแล้วค่ะ กสิพาชมชมมื้อนี้ จักแปลงหนึ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้บักขาม ถนนเฮา ข้าง คลองเฮา อันนี้ก็ต้นยางนาเฮาค่ะ สามปีแล้ว ค่ะ ต้นยางนาเฮา ปลูกไว้ เพื่ออนาคตค่ะ กำบ่หุ่มแล้ว ต้นต่อมานี่ก็สิเป็นต้น มะยมชิดค่ะ นี่ เผือกจีนเฮา ค่ะ อันนี้บักฮุ่งฮอลแลนด์เฮาก็ปลูกค่ะ ต้นที่สองกงยางค่ะ มันก็สิ หกแหน่จักหน่อยเพราะว่าเราบ่ได้เอาหญ้า ต้นที่สามกับบักม่วงแก้วบ้านเฮาค่ะ สลับกับเผือก เสาวรสนี่ก็บ่ทันได้ขึ้นค้าง อันนี้ก็บักพริกน้อยบ้านเฮาค่ะ มะระขี้นก ต้นที่สี่ ก็สิเป็น มะม่วงแก้วมะม่วงใหญ่ บ้านเฮาหั่นนะคะ มีฮอดฟักทองบักอึ บักอึค่ะ อันนี้ก็บักพริกพริกน้อย พริกน้อยบ้านเฮานั่นไหมค่ะ ปลูกใส่กับบักฮุ่งฮอลบักฮุ่งต้นนี้ต้นนี้แขกดำ เพิ่นอยู่ในโฮมเพิ่นก็เลยบ่อยากงามปานใด กล้วยหอมกำแพงเพชรเฮาก็ปลูกพึ่งเฮาก็ติด ค่ะ อยู่ในคุ้มเพิ่นก็ปลูกพริกหน่อยกินพร้อม อันนี้กล้วย น้ำว้าราชินีเพิ่นกำลังถอกค่ะ เพิ่นกำลังถอก จักสิได้จักหวี จัง ติดตามอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเพิ่นกำลังถอก เพิ่นกำลังเป็น ปีบักใหญ่เลยค่ะ อันนี้ก็ ฮอลแลนด์บ้านเฮานะคะฮอลแลนด์ นี่สวนเฮา เป็น ผลไม้เป็น ผลไม้หลักนี่ในสวนเฮานะคะ อันนี้ก็กล้วยหอมกำแพงเพชรค่ะ อยู่ในร่องกลางนี่หนูก็สิปลูกอันนั้นนะคะไว้ ผักกระจองบ้านเฮาเห็นไหมคะ เนี่ย ผักกระจองบ้านเฮา ยาว แต่ว่าร่องเพิ่นก็บ่บ่กว้างประมาณเจ็ดสิบค่ะ ร่องเพิ่น ตัวนี้เป็นมะระขี้นก นี่ค่ะร่องที่สองก็สิปลูก ฮอลแลนด์ค่ะ อยู่ริม ริมคลองกับผักผักกันจองบ้านเฮาเห็นไหมค่ะ แล้วก็สลับกันกับ กล้วยหอม กำแพงเพชรค่ะ ต่อมานี่ก็คือ ต้นที่แรก ร่องที่สองเนาะค่ะเนาะมันเป็น ลำไยค่ะ ต้นลำไยอันนี้ก็ปีที่สามแล้วแต่เพิ่นยังบ่ทันได้ เป็นหน่วยน้ำมูอยู่เพิ่นอยู่ห่มก็บ่จักอยู่กะ อยู่ห่มยางนะคะอยู่ใกล้ห่มยาง นี่ค่ะ อยู่ร่องข้าง ข้างๆแถวสุด ติด ใกล้ๆก็ร่องยางหนูก็ปลูก จะปลูกกล้วยไว้ไหมคะ อันนี้กล้วย ราชินีค่ะ เนื้อเยื่อ ค่ะ ก็สิมา เบิ่งร่องนี่กันจักหน่อยนะคะเนาะ ต่อมานี่ก็กล้วยข้างๆนี่ กล้วยหอมกำแพงเพชรค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ เขาก็เอาลูกเพิ่นออกแล้วเพราะว่าเพิ่น อันนั้นล่ะค่ะเพิ่นถอดปีออกแล้ว ก็สิปลูกแซมใส่กับบักพริกบักพริกน้อยตัวนี้มันเป็นบักพริกเหลือง พัทลุงค่ะตัวนี้ต้นนี้ พริกเหลืองพริกเหลืองพัทลุงเพิ่นว่า ซื้อมาปลูก ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ สลับปลูก กับกล้วยหอมกำแพงเพชร ต้นนี้ก็เป็นเงาะค่ะ ต้นนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ติดลูก หนูปลูกใส่กับต้นบัก มะละกอแขกดำค่ะ อยู่ข้างๆริมนี่นะคะเนาะ ปลูก เป็นกล้วยไข่ ตัวนี้ปลูกง่ายค่ะ เจ็ดเดือนเพิ่งก็ออก ออกปีออกลูกแล้ว นี่ก็บักฮุ่งเฮาปลูกปีนี้ มีเผือกพร้อมค่ะ เผือกเพิ่นก็ยังงาม ยังบ่ทันได้ใส่ฝุ่นแต่เพิ่นก็งามเพราะว่ามันมีฝุ่นอยู่นำ ดินเฮามันเป็นดินอินทรีย์นะคะสาม หนูเฮ็ดปลูกมานี่สามปีแล้ว ก็เลยเริ่ม บ่มันเริ่มไก คือบ่เฮาบ่ใส่ปุ๋ยนะคะว่าจะบ่ใส่ใส่ปุ๋ย ใส่แต่ปุ๋ยคอกที่เฮาหมักเอง อากาศก็สิครึมๆแหน่จักหน่อยค่ะเพราะว่าฝนฝนเพิ่น ตกพายุเข้าเนาะค่ะเนาะ ต่อมานี่ก็ต้นมะเงาะค่ะ ต้นนี้ก็งาม แล้วก็ข้างๆเพิ่นก็สิปลูกด้วยแซมแซมด้วยแขกดำ แขกดำเฮาในปีที่สองแล้วค่ะ ต้นนี้ปีแรก นี่ยังสองเครือเฮายังบ่ได้ตัด ไปบ่ม นี่ค่ะลูกเพิ่น งาม กินก็สิออกรส หวาน อมเปรี้ยวแหน่จักหน่อยค่ะ หนูลืมถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวพาย้อนกลับไปเบิ่ง เขาก็ปลูกเดือนพฤศจิกาไหมค่ะแต่ว่าเพิ่นถอกแล้ว เนี่ย งาม หน่วยใหญ่ ปลูกง่ายค่ะเพิ่นอาจจะเหมาะสมกับดินทรายก็บ่จัก อยู่ข้างนก สิปลูกแซมด้วยกับเผือกเนาะค่ะ มีเผือก ว่าเวลาเราเอาหญ้ามันก็จั่งสิ ง่าย <laughs> ตัวเห็นเป็น เถานั่นก็เป็นเสาวรสค่ะบ่ได้มีข้างบ่ได้ขึ้นข้าง <laughs> อันนี้คือกล้วยหอมกำแพงเพชรเฮาค่ะ เก้าหวี งามค่ะ งามบ่ นี่ ขุดเอาหน่อเพิ่นไปแล้ว <laughs> ยังบ่ทันได้ไปปลูก อันนี้แขกดำเฮาเพิ่นก็แต้มแล้ว นี่ ปีที่สองแล้วค่ะ อันนี้หั่น ต้นนั้นเพิ่นก็อยากถอกนี่หั่น เอาลูกเพิ่นไป หลายแล้ว อันนี้ก็กล้วยต้นเงาะเฮาค่ะ ต้นที่สามค่ะล่อง ต้นเงาะเฮา ก็บ่เป็นหน่วยคือกัน เพิ่งมาติดลูก อันนี้ก็คือ แขกดำเฮาค่ะ ก็ว่าจะปิดหน่วยเพิ่นออก ย้านเพิ่นหน่วยบ่ใหญ่ เลี้ยงเพิ่นไว้เห็นใหญ่แต่จักหน่อยจั่งสิเก็บไปขายดิบ อันนี้กล้วยเขียวใหญ่บ้านเฮาไหมค่ะ ปีที่สามแล้วค่ะ ตัวนี้ ปีที่สามแล้ว นี่ ปีที่สามแล้วค่ะ ออกน้ำกัน ค่ะแม่นลูก ลูกของลูก